ในแผ่นดินอีสานที่ลมพัดทุ่งนาสีเขียวเป็นระลอกคลื่น มีหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ชื่อว่าบ้านโนนยิ้ม ผู้คนที่นี่ใช้ชีวิตเรียบง่าย ตื่นแต่เช้ารับแดดอ่อนๆ แล้วออกไปทำนา ปลูกข้าว ปลูกผักตามวิถีชาวบ้าน ในหมู่บ้านนี้มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าอิน อินเป็นชาวนาธรรมดาธรรมดา แต่ขยันขันแข็งจนใครๆ ต่างยกย่อง เขาสูง โปร่ง ผิวคล้ำแดด ใบหน้ายิ้มง่าย ไม่ค่อยพูดมาก แต่เวลาใครเดือดร้อนเรื่องงานนางานไร่ เขาจะเป็นคนแรกๆ ที่อาสาเข้าไปช่วยทันที อินอาศัยอยู่กับแม่แก่ๆ ชื่อว่าแม่จัน พ่อของเขาเสียไปตั้งแต่ยังเด็ก เหลือเพียงกระท่อมไม้เล็กๆ กับยุ้งข้าวเก่าๆ ที่พอเก็บข้าวไว้กินได้ปีต่อปี สิ่งหนึ่งที่ตกทอดมาจากรุ่นปู่สู่รุ่นพ่อ แล้วมาถึงอิน ก็คือเคียวเล่มหนึ่ง เคียวนั้นดูเก่ามาก ด้ามทำจากไม้เนื้อแข็งสีดำมัน ใบเคียวโค้งรับกับมืออย่างประหลาด แม้มีสนิมเกาะเล็กน้อย แต่ยังคมกริบ เมื่อถือแล้วให้ความรู้สึกหนักแน่น พ่อเคยบอกไว้ตอนใกล้สิ้นใจว่า อินเอ้ย เคียวเล่มนี้ ปู่มอบให้พ่อ พ่อก็มอบให้เจ้า เขาว่ากันว่ามันเป็นเคียววิเศษ แต่ความวิเศษมันบ่อยู่ที่เคียวดอก แต่อยู่ที่ใจคนถือ จำไว้เด้อ ตอนนั้นอินยังเด็ก เขาไม่ค่อยเข้าใจคำพูดของพ่อเท่าไหร่ คิดแค่ว่าเป็นเคียวเก่าๆ เล่มหนึ่งเท่านั้นเอง จึงแขวนไว้หลังยุ้งข้าว แทบไม่เคยหยิบมาใช้
หลายปีผ่านไป บ้านโนนยิ้มเจอภัยแล้งติดต่อกัน น้ำในสระกลางหมู่บ้านลดฮวบ ข้าวในนาเหี่ยวเฉา ชาวบ้านต่างพากันกังวล ว่าปีนี้คงจะเกี่ยวข้าวได้ไม่มากนัก อินเองก็ไม่ต่างกัน นาของเขามีอยู่ไม่กี่ไร่ หากได้ข้าวน้อย เขากับแม่ก็อาจไม่พอกิน ค่ำนั้น เขานั่งมองแม่จันที่นั่งนับข้าวสารในไหด้วยใบหน้าเคร่งเครียด อินมองแล้วใจหาย จึงลุกไปเปิดประตูยุ้ง เดินไปหยุดหน้ากำแพงไม้ด้านใน ที่ที่เขาแขวนเคียวเก่าของพ่อไว้ เขาเอื้อมมือไปจับด้ามเคียวเบาๆ ฝุ่นเกาะหนาเพราะไม่เคยแตะต้องมานาน พ่อฮ้องว่าเคียววิเศษ วิเศษจริงบ่น้อ เขาพึมพำกับตัวเอง ทันใดนั้น ราวกับลมเย็นพัดผ่าน อินรู้สึกขนลุกแปลบ แต่ก็ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติ เขาจึงตัดสินใจเช็ดทำความสะอาดเคียวเล่มนั้น เอาใบตองเช็ดสนิมออกอย่างเบามือ เช้าวันรุ่งขึ้น เขาออกนาแต่ฟ้ามืด ติดตัวไปเพียงข้าวเหนียวนึ่งห่อเล็กๆ กับน้ำเปล่าหนึ่งกระบอก และที่แตกต่างจากทุกวันก็คือ วันนี้เขาหยิบเคียวเก่าของพ่อไปด้วย
เมื่อเดินถึงกลางนา แดดเช้าส่องลงบนละอองน้ำค้างที่เกาะรวงข้าว อินยืนมองทุ่งนาเหลืองทองของตัวเอง ใจหนึ่งก็หวังว่าจะพอเก็บกิน ใจหนึ่งก็กลัวว่าจะไม่ทันก่อนฝนหมด เขาจับด้ามเคียวแน่น แล้วลองเกี่ยวอย่างเบามือ เสี้ยววินาทีที่ใบเคียวแตะรวงข้าว เขารู้สึกเหมือนเคียวไหลไปเอง ฟึบ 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 รวงข้าวร่วงกราวลงมาทีละกำ สองกำ สามกำ จนเขาต้องหยุดหันมามองมือของตัวเองด้วยความแปลกใจ อาไฮนอ ทำไมมันไวป่านนี้ เขาลองเกี่ยวต่อ คราวนี้ตั้งใจก้มตัวจับจังหวะ เคียวในมือกลับเหมือนรู้ใจเจ้าของ เพียงสะบัดข้อมือเบาๆ ก็เกี่ยวรวงข้าวได้มากกว่าปกติหลายเท่า แถมใบข้าวไม่หักเละ ข้าวไม่ร่วงเสียหาย ไม่นาน กองฟางก็กองพะเนินอยู่ข้างตัว ทั้งที่เขาเพิ่งเริ่มเกี่ยวได้ไม่นาน เหงื่อของเขาไหลน้อยกว่าทุกวัน แต่ข้าวที่เกี่ยวแล้ว มากยิ่งกว่าทุกปี อินมองเคียวในมือ แล้วเริ่มเข้าใจคำพูดของพ่อ เคียววิเศษ หรือว่าเรื่องเล่าจะเป็นเรื่องจริง ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่คิดโอ้อวด เมื่อกลับบ้าน เขาเพียงบอกแม่ว่า ปีนี้คงพอได้ข้าวหลายกว่าปีก่อนอยู่ได้แม่ อาจเพราะฝนตกถูกจังหวะ แม่แค่ยิ้มอย่างโล่งใจ ไม่รู้เลยว่าลูกชายได้พบของสืบทอดที่แท้จริงแล้ว
ข่าวลือในหมู่บ้านเริ่มหนาหูว่า แม้ปีนี้แล้ง แต่ข้าวในนาของอินกลับออกรวงดี และเขาเกี่ยวได้ไวเหลือเกิน หลายคนคิดว่า เพราะอินขยันตื่นเช้าทำงานไม่หยุด บางคนก็ว่า เขาคงได้รับบุญจากพ่อแม่ที่ทำดีมา อินไม่เคยพูดถึงเคียววิเศษเล่มนั้น ทุกครั้งที่ออกนา เขาจะพันผ้าห่อเคียวไว้ พอถึงที่นาจึงแอบแกะผ้าใช้เพียงลำพัง เพราะเขากลัวว่า หากคนอื่นรู้ จะเกิดความโลภ แย่งชิง หรือเอาไปใช้ในทางผิด เมื่อเกี่ยวข้าวนาของตนเสร็จเร็ว เขาก็เลยมีเวลาว่างมากกว่าคนอื่น อินจึงเริ่มเดินไปถามเรือนนั้นเรือนนี้ ไอ้บุญมี ให้ข้าช่วยเกี่ยวแน่บอ ป้าละไม เหลือเท่านี้ เดี๋ยวข้าช่วยให้หมด ทุกครั้งที่เขาไปช่วย เขาจะเอาเคียวธรรมดาไปหนึ่งเล่ม ให้คนอื่นเห็นว่าเขาใช้เคียวธรรมดาเหมือนกัน ส่วนเคียววิเศษ เขาแอบใช้อยู่ด้านในของแปลงนา หรือเกี่ยวตอนฟ้ายังไม่สว่างนัก ชาวบ้านต่างซาบซึ้งใจ อินนี่มันคนดีแท้ เกี่ยวข้าวนาตัวเองเสร็จยังมาช่วยคนอื่นอีก เสียงชื่นชมดังไปทั่ว แต่ในมุมหนึ่งของหมู่บ้าน เสียงชมกลับกลายเป็นหนามแหลมทิ่มหัวใจของบางคน
ในหมู่บ้านโนนยิ้ม มีชายคนหนึ่งชื่อว่าเจิด เจิดเป็นคนรูปร่างใหญ่ พูดเสียงดัง ขยันบ้าง ขี้เกียจบ้าง แล้วแต่วัน เขาชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เวลาเห็นใครทำได้ดีกว่า เขามักจะพูดว่า บังเอิญเขามีดวง คนมันรวยบุญเก่า แต่ไม่เคยหันกลับมามองว่าตนเองพยายามมากแค่ไหน เมื่อเห็นว่าปีนี้อินเกี่ยวข้าวได้มาก แถมยังมีเวลาไปช่วยคนอื่น เจิดก็เริ่มหงุดหงิดในใจ ข้ากับมันก็ทำนาเท่าๆกัน ทำไมข้าวมันงามกว่าข้า เกี่ยวก็ไวกว่าอีก เป็นอย่างวะ เขาเริ่มสังเกตอินจากระยะไกล แอบมองเวลาอินไปนา เวลาอินกลับบ้าน วันหนึ่ง เขาแอบเห็นอินห่อผ้าบางอย่างแนบลำตัว ก่อนเดินทะลุทางลัดไปอีกด้านของทุ่งนา ความสงสัยจึงเริ่มก่อตัวในใจเจิด มันห่ออะหยังแน่นนักหนา หรือว่ามันมีเคล็ดลับอะหยังซ่อนอยู่
วันถัดมาเจิดแกล้งบอกเมียว่าจะออกไปหาฟืน แต่ความจริง เขาแอบเดินตามอินไปที่ทุ่งนา หลบอยู่หลังพุ่มไม้ใหญ่ ปล่อยให้แดดกล้าส่องตัวเอง เพื่อรอดูว่าอินจะทำอะไร อินเดินมาถึงกลางนา มองรอบๆเพื่อแน่ใจว่าไม่มีใครอยู่ แล้วจึงค่อยๆ แกะผ้าที่ห่อเคียววิเศษออก แสงแดดเช้าส่องกระทบใบเคียวที่สะอาดมัน จนดูเหมือนมีแสงระยิบเล็กๆ วิบวับอยู่ตามขอบใบ เจิดที่แอบดูอยู่กัดฟัน อ้อ เคียวเก่านี่เอง สงสัยจะเป็นเคียวบรรพบุรุษอย่างที่เขาเล่ากัน เห็นท่าจะไม่ธรรมดา อินเริ่มเกี่ยวข้าว ฝีมือเขาไวเหลือเกิน รวงข้าวล้มเป็นทางยาวราวกับโดนลมพายุพัด แต่ใบไม่กระจุย ไม่เสียหาย เจิดยิ่งดูยิ่งโลภ ในหัวเต็มไปด้วยความคิดว่า ถ้าข้าได้เคียวนั่นมา นาข้าคงเกี่ยวเสร็จในไม่กี่วัน ข้าจะได้มีเวลาว่างไปทำงานอย่างอื่น หาเงินเพิ่ม คนทั้งหมู่บ้านจะได้ชมข้าเหมือนที่ชมมันบ้าง แม้จะรู้ในใจว่าการแอบดูของคนอื่น แล้วคิดจะเอามาเป็นของตัวเองเป็นเรื่องผิด แต่ความโลภก็ทำให้เขาหาข้ออ้างให้ตัวเองว่า อย่างไรเสีย เคียวก็เป็นแค่ของ ใครมีก็ใช้ได้ ข้าแค่ยืมมาใช้ก่อนเท่านั้น
วันต่อมา เจิดทำทีเป็นมาหาอินที่บ้าน ในมือหิ้วไก่บ้านหนึ่งตัว กับเหล้าขาวหนึ่งไห อินเอ้ย วันนี้ข้ามาขอบใจ ที่เจ้าเคยมาช่วยเกี่ยวข้าวให้ข้า เจิดยิ้มกว้าง แสดงท่าทางเป็นมิตรที่สุดเท่าที่เคยทำได้ อินยิ้มรับ บ่เป็นหยังดอกพี่ มีน้ำใจกันไว้ วันหน้าถ้ามีอะหยังให้ข้าช่วยอีกก็บอกได้เด้อ ทั้งคู่กินข้าวด้วยกัน เจิดรินเหล้าให้ แต่ตัวอินดื่มเพียงนิดเดียว เพราะรู้ว่าต้องตื่นเช้าทำงาน หลังจากกินเสร็จ เจิดก็ทำเป็นพูดเฉลไฉ อินเอ้ย ข้าอยากถามอย่างหนึ่งเด้ เจ้ามีเคียวเล่มใดบ่ ที่ใช้แล้วเกี่ยวไวคักๆ เห็นคนเขาลือกันว่า เจ้าขยันเกี่ยวจนคนอื่นตามบ่ทัน อินชะงักไปชั่วครู่ แต่ก็ยิ้มบางๆ ข้าก็ใช้เคียวธรรมดาเหมือนชาวบ้านนี่ล่ะพี่ แค่ตื่นเช้ากว่าคนอื่นหน่อยเดียวเอง เขาไม่อยากโกหก แต่ก็ไม่อยากเปิดเผยเรื่องเคียววิเศษให้ใครรู้ จึงเลือกตอบแบบก้ำกึ่ง
เจิดหัวเราะ แกล้งตบไหล่อิน อย่ามาซ่อนเลยนะ ข้าเห็นแล้วเด้อ ว่าเจ้ามีเคียวอีกเล่ม ที่ห่อผ้าไว้ตอนออกนา คราวนี้ อินหน้าตาเปลี่ยนทันที เขาเริ่มรู้ว่ามีคนแอบดู พี่เจิด การแอบดูคนอื่นมันบ่ดีเด้อ เคียวเล่มนั่นมันเป็นของที่พ่อฝากไว้ ข้าอยากเก็บไว้ใช้ช่วยงานคนในหมู่บ้านเฉยๆ บ่ได้คิดจะอวดหรือขายให้ใคร เจิดยิ้มจางลง ในใจเริ่มไม่พอใจที่อินไม่ยอมให้ลองใช้ ถ้าแค่นั้นเจ้าก็ให้ข้ายืมบ้างก็ได้นะ ข้าอยากเกี่ยวข้าวให้เมียข้าสบาย เจ้าคงบ่หวงหรอกมั้ง ของแค่เล่มเดียวเอง อินส่ายหัวอย่างสุภาพ แต่หนักแน่น บ่ได้ดอกพี่ ของบางอย่างถึงเป็นแค่เคียว ถ้าใช้ผิดมือ มันก็อาจนำเรื่องมาให้เดือดร้อน ข้าอยากรักษาตามที่พ่อสั่งไว้
คำตอบนั้นทำให้ไฟโลภในใจเจิดลุกโชน เขากลับบ้านด้วยใบหน้าตึงเครียด รู้สึกเหมือนถูกดูถูก มันคิดว่ามันเป็นไผ เคียวเล่มเดียว ทำเป็นหวงนัก
หลายวันต่อมา เจิดเอาแต่บ่นให้เมียฟัง ดูดูมัน อินน่ะ เกี่ยวข้าวเสร็จแล้ววิ่งไปช่วยคนอื่น คนทั้งหมู่บ้านก็ชมแต่มัน บ่มีไผมาหันข้าเลย ถ้าข้ามีเคียวนั่นบ้าง ข้าก็ทำได้คือกันนั่นล่ะ เมียที่ชื่อคำฝายจนอิดหนาระอาใจ จึงพูดขึ้นว่า ถ้าอยากได้เคียวนัก ก็ลองซื้อจากเขาสิ เจิดส่ายหัว มันบ่ขายดอก ข้าขอแล้วยังบ่ให้ยืม จะขายให้ข้าได้จะใด คำฝายถอนหายใจ ถ้าอย่างนั้นเอ็งก็เลิกคิดเสีย เคียวเป็นของพ่อมัน บ่ใช่ของทั่วๆ ไป ไปแย่งของคนอื่นบ่มีความสุขดอกผัวเอ้ย แต่คำเตือนนั้นกลับยิ่งทำให้เจิดรู้สึกท้าทาย เขาเริ่มคิดแผนการในหัวว่าจะทำอย่างไรให้ได้ครอบครองเคียวนั้น ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจกระซิบกับเพื่อนสนิทสองสามคน ชวนกันไปแอบดูอินตอนกลางคืน หวังจะหาจังหวะขโมยเคียวออกมาจากยุ้งข้าว
คืนหนึ่ง ดวงจันทร์ถูกเมฆหนาบดบัง หมู่บ้านทั้งหมู่มืดสนิท มีเพียงแสงไฟจากบ้านบางหลังริบหรี่ เจิดและเพื่อนชายอีกสองคน แอบย่องไปยังบ้านของอิน พวกเขารอจนเห็นตะเกียงในบ้านดับลง มั่นใจว่าแม่จันและอินน่าจะนอนแล้ว เคียวมันแขวนอยู่หลังยุ้งข้าว ข้าเคยเห็น เดี๋ยวข้าจะปีนเข้าไปเอง พวกเอ็งเฝ้าดูต้นทาง เจิดกระซิบ เขาย่องเข้าไปด้านหลัง ปีนขึ้นกำแพงไม้เก่าๆ ที่มีช่องว่าง มือคลำไปมาจนเจอด้ามไม้แข็งที่แขวนอยู่ ทันทีที่แตะเคียว เขารู้สึกเหมือนมีอะไรเย็นวาบไหลผ่านฝ่ามือ แต่เพราะความโลภ เขาไม่สนใจ รีบดึงเคียวออกจากตะขอ แล้วห่อด้วยผ้าดำที่เตรียมมา ได้แล้ว เขากระซิบอย่างดีใจ แต่ในจังหวะที่เขากำลังจะกระโดดลงจากกำแพงยุ้งข้าว ไม้กระดานที่เหยียบอยู่ดันหักเสียงดัง โครม ร่างของเจิดร่วงลงมากองกับพื้น เพื่อนสองคนตกใจ รีบวิ่งหนี ทิ้งให้เขานอนร้องโอโดอยู่คนเดียว เสียงดังทำให้แม่จันสะดุ้งตื่น ตะโกนเรียกลูกชาย อิน มีเสียงอะหยังอยู่ข้างยุ้งข้าว อินคว้าไม้หน้าสามวิ่งออกมาดู ก็เห็นเงาคนกำลังกระเสือกกระสนลุกขึ้นจากพื้น ในมือกำผ้าดำห่อบางอย่างแน่น
ไผนั่น หยุดเดี๋ยวนี้เด้อ อินตะโกน เจิดตกใจ ลุกไม่ขึ้น เพราะข้อเท้าแพลง อินวิ่งเข้าไปจับแขนเขาไว้ เมื่อแกะผ้าดำออกก็พบว่าเป็นเคียววิเศษของพ่อ แม่จันที่ตามออกมาเห็นภาพนั้น ถึงกับหน้าถอดสี ไอ้เจิด เจ้ามาทำหยังกับเคียวพ่ออิน ยามดึกๆ แบบนี้ เจิดพูดอ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง ข้าแค่เอิบ มายืมไปใช้ อินมองตาเขานิ่งๆ ยืมของเขา มันต้องบอกเจ้าของก่อนเด้อพี่ บ่ใช่แอบขโมยเอาตอนกลางคืนแบบนี้ เสียงทะเลาะดังจนบ้านข้างๆ เปิดประตูมาดู ชาวบ้านหลายคนเริ่มมาล้อมที่หน้าบ้านอิน ผู้ใหญ่บ้านที่พักอยู่ไม่ไกลก็รีบมา เมื่อถามไถ่จึงได้ความว่าเจิดแอบเข้ามาขโมยเคียวไปจริงๆ เจิดอายจนหน้าแดง ในอกทั้งโกรธทั้งอับอาย แต่ก็รู้ว่าตัวเองผิดเต็มประตู ทำได้เพียงก้มหน้าไม่มองหน้าใคร
ผู้ใหญ่บ้านตำหนิอย่างรุนแรง เจิดเอ๋ย ของของคนอื่น ถ้าอยากได้ก็เจรจา ขอซื้อ ขอแลก บ่ใช่มาย่องเบาแบบโจร ขนาดเป็นคนหมู่บ้านเดียวกันแท้ๆ ชาวบ้านพากันส่ายหัว เมียของเจิดที่ตามมาทีหลังถึงกับร้องไห้ ข้าเตือนแล้วว่าอย่าไปยุ่งของคนอื่น นี่ป่านนี้เอ็งกลายเป็นขโมยต่อหน้าคนทั้งหมู่บ้านเลยหรือ อินมองภาพตรงหน้าด้วยความสงสาร แม้จะโกรธ แต่ก็ไม่อยากให้เรื่องบานปลายไปถึงขั้นแจ้งความ เขาหันไปบอกผู้ใหญ่บ้านว่า ผู้ใหญ่ ข้าขอให้เรื่องนี้จบที่นี่เด้อ อย่าเอาไปโรงพักให้มันขายหน้าหนักกว่านี้เลย ถือว่าพี่เจิดพลาดไป ข้าให้อภัย คำพูดนั้นทำให้หลายคนยิ่งชื่นชมในความใจกว้างของอิน ส่วนเจิดยิ่งรู้สึกอับอายที่ตัวเองต่ำลง เมื่อเทียบกับคนที่ตัวเองอิจฉามาตลอด
หลังจากทุกคนกลับบ้าน อินกับแม่จันนั่งมองเคียววิเศษที่วางอยู่กลางเสื่อ แม่จันถอนหายใจยาว ลูกเอ้ย เคียวเล่มนี้มันบ่ธรรมดา แต่ก็อย่างที่พ่อเจ้าพูด ของวิเศษ ถ้าอยู่ในมือคนบ่ดีก็เป็นภัย แม่ว่า เราควรทำอย่างใดต่อดี อินคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะกล่าวว่า แม่ ข้าว่าเคียวเล่มนี้มันช่วยให้ข้าเกี่ยวข้าวได้ไวก็จริง แต่ถึงบ่มีมัน ข้าก็ยังพอมีแรงสองแขนทำมาหากินได้อยู่ ที่ข้าดีขึ้นไม่ใช่เพราะเคียวเท่านั้น แต่เพราะข้ามีคนรอบข้างช่วยเหลือ มีแม่คอยสั่งสอน ถ้าของเล่มนี้ทำให้คนโลภอยากแย่ง มันอาจถึงเวลาที่ข้าต้องคืนมันให้ธรรมชาติเด้อ
เช้าวันรุ่งขึ้น อินนำเคียววิเศษใส่ผ้าขาว เดินไปที่วัดกับแม่จัน เขากราบพระพุทธรูปหน้าวิหาร แล้วอธิษฐานในใจว่า ถ้าเคียวเล่มนี้เป็นของที่มีเทวดา หรือครูบาอาจารย์ดูแลอยู่ ขอให้มันไปอยู่ในที่เหมาะสม และอย่าให้เป็นเหตุให้ใครต้องโลภหรือทำผิดอีกต่อไป หลังจากกราบเสร็จ อินเดินไปที่ต้นโพใหญ่หลังวัด ขุดหลุมเล็กๆ ใต้ต้นโพ แล้วฝังเคียวเล่มนั้นลงไป เขาปิดหลุม กลบดินแน่น ปล่อยให้มันกลายเป็นความลับของแผ่นดินต่อไป ไม่มีแสงวาบ ไม่มีเสียงฟ้าร้อง มีเพียงลมเย็นๆ พัดผ่านใบโพไหว ราวกับตอบรับคำอธิษฐานของเขาเงียบๆ
หลายคนคงคิดว่า เมื่ออินไม่มีเคียววิเศษแล้ว งานของเขาจะต้องช้าลง ข้าวจะได้ไม่มากเหมือนก่อน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ แม้เขาจะใช้เคียวธรรมดา เขาก็ยังตื่นเช้าทำงานเต็มที่เหมือนเดิม ความขยันและความมีน้ำใจของเขา ยังทำให้ชาวบ้านยินดีมาช่วยเกี่ยวข้าวในนาเขาอยู่เสมอ ในวันที่เขายุ่ง คนอื่นก็ยื่นมือมาช่วยคืน ปีต่อๆมา นาของอินยังคงอุดมสมบูรณ์ บางปีฝนดี บางปีฝนน้อย แต่เขาไม่เคยขาดข้าวกิน ส่วนเจิด หลังจากคืนที่ถูกจับได้ เขาอับอายจนแทบไม่กล้าออกจากบ้าน แต่เมื่อเห็นว่าอินไม่เอาเรื่อง ชาวบ้านก็ไม่ได้ซ้ำเติมเขามากนัก วันหนึ่ง เจิดเดินไปหาที่นา ยกมือไหว้อินอย่างจริงใจ อิน ข้าขอโทษเด้อที่เคยคิดไม่ดี คิดจะเอาเคียวของเจ้าไปเป็นของตัวเอง ตอนนั้นข้าตาบอดเพราะความโลภ แต่เจ้ายังเมตตาบ่เอาเรื่อง ข้าซึ้งใจหลาย อินยิ้ม บ่เป็นหยังดอกพี่ เฮาทุกคนก็เคยผิดพลาด สำคัญว่ารู้แล้วต้องบ่ทำอีก ต่อไปถ้าพี่อยากเกี่ยวไวๆ ข้าสอนได้นะ ว่าจับเคียวจังหวะใด บ่ต้องพึ่งของวิเศษหรอก จากนั้นเป็นต้นมา เจิดเริ่มเปลี่ยนนิสัย หันมาขยันทำงานจริงๆ ลดการบ่นเรื่องดวงเรื่องโชค หันมามองว่าตัวเองลงแรงแค่ไหน แม้จะยังไม่ขยันเท่าอิน แต่ก็ถือว่าดีกว่าอดีตมากนัก
ปีแล้วปีเล่า เรื่องชาวนากับเคียววิเศษ กลายเป็นเรื่องเล่าปากต่อปากในหมู่บ้านโนนยิ้ม ผู้เฒ่ามักเล่าให้เด็กๆฟังใต้ถุนบ้านยามค่ำว่า ครั้งหนึ่ง มีเคียววิเศษ ช่วยเกี่ยวข้าวได้มากกว่าคนอื่นหลายเท่า แต่เจ้าของเลือกฝังมันลงดิน เพราะบ่ต้องการให้ใครต้องโลภหรือทำผิดเพราะของเล่มเดียว เด็กๆถามอย่างสงสัย แล้วตอนนี้เคียวนั่นอยู่ที่ไหนตา ผู้เฒ่าจะหัวเราะเบาๆ แล้วชี้ไปที่อกของเด็ก เคียววิเศษมันอาจบ่ได้อยู่ใต้ต้นโพธิ์หรอกหลานเอ้ย แต่มันอยู่ในนี้แหละ ถ้าใจเจ้าขยัน มีเมตตา มือสองข้างของเจ้านี่แหละจะกลายเป็นของวิเศษเอง ผู้ใหญ่ที่ได้ยินก็พยักหน้าตาม เพราะต่างรู้ดีว่า สิ่งที่ทำให้อินมีวันนี้ ไม่ใช่แค่เคียวที่เกี่ยวไว แต่คือหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ และไม่ยอมให้ความโลภครอบงำ